พ่อคำเพชรสิมาก้อยปลามื้อนี้ ปลาถืกมอง นี่ตัวนี้สิต้ม ตัวนี้สิต้มตัวนี้สิก้อย นี่ พ่อคำเพชรสิก้อยมาพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมาเบิ่งนำกันก้อยปลานี่ หาสูตรพ่อคำเพชรหันบ่ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแนวนี้แหละนี่ ตัดเป็นท่อนใหญ่ๆโลดได้ พอเฮาสิไปขันไปซ่ามันก็หมุนเองมัน พี่น้อง คนแคมโขงเขาก็กินแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนโขงเนาะ ลาบก้อยซอยสั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ที่เป็นตอนเป็นตอนเนี่ยมันบานเฮาขันสมมักนาวมันยังมันกระมุนเนี่ยมันดอกพี่น้อง มันกระมุนละเอียดเนี่ยมันดอก
ปลาอิหยังนี่พ่อ
อันนี้ปลาซอย ปลาซอยเคาะหัวแข็ง ปลาซอยถือมองหน่อยมองแซกเฮา พอคำเพชรเทศอยู่สวนลำไยอยู่สวนลุงมองหิมพานต์พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดที่สบายใจเฮ็ดน้ำปลาน้ำ ในเฮือนนี่แหละแต่มันหังเฮามาเฮ็ดทางนอกบ้านเนาะ ถ้าลาบนี่สิพักให้มุนพี่น้องถ้าเป็นลาบนี่พักให้ละเอียดซะก่อน มันจะเอาไปคนอันนี้ก้อยในซอยแบบนี้แหละ
ตัดเป็นกลุ่มๆ
ก้อยเฮ็ดแนวนี้ก้อยนี่ ซอยแนวนี้ ตอนไปตอนแล้วก็เอาเกลือมาซาว เอา เกลือมาซาวซะก่อน เอาซอยแล้วนี่เฮาก็สิเอาเกลือมาซาว ซาวให้มันแข็งนะพี่น้องเฮาซาวเกลือนี่มันสิแข็ง มันแข็งแล้วเฮาจังเอาไป เฮาจังบีบบักนาว หรือว่า ใส่สมหมูแดงกะเฮาจังอาหาหั่งหมูแดงลง สินะ นี่พอก็เพชรกระยานที่ใส่สมหมูแดงอยู่ เบิ่งล่ะ สมบักนาว บักนาวบ่ทันแก่ติ บักนาวหนานี่บ่ทันได้แก่แต่ว่ามีอยู่บ้านน้องนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่ทันได้แก่ น้ำมันบ่หลาย ที่ใส่สมบักนาวสมหมูแดงล่ะพี่น้องเอ้ย สมหมูแดงสมหมูแดง ก้อยก้อยเด้อพี่น้องเด้อให้เด้อสูตรก้อยของพ่อคำเพชรเนาะ เด้ เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิเอาเกลือมาสาว เอาเกลือ
พอแล้วบ่เฮ้ย
พอเลยดิ เอาเกลือมาสาวบาด
เจ้าสิใส่ส้มอิหยัง
ส้มหมดแดงแล้วนี่ไปซาวเกลือก่อน15หั่งหมดแดงใส่ นี่ก็เอาไปต้ม ต้มสดน้ำมันตัวนี้สิต้มสดน้ำ มีกุ้งมีหยังแหน่พุ่นพี่น้องเอาสิต้มใส่กัน ต้มสดน้ำตัวนี้สิก้อย นะเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องนี่ พ่อคำเพชรซอยปลาแล้วแล้วเด้นี่ ซอยปลาแล้วนี่สิมาเอาสมสิมาเอาหั่งหมดแดง เอาเห็ดสมมัน เอาหั่งหมดแดงเห็ดสมมัน เอา มีแม่อยู่บ่ล่ะนี่โอ้ยห่างๆเลยนี่ ห่างร้างรังร้าง ห่างนี่ดิ ห่างห่างคือกันหมดโอ้ยมีแต่ห่างห่างพี่น้องเอ้ย ห่างหมดแดงห่าง นี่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  ห่างนี่ห่างห่างโอ้ไข่หลายบัดนี้ โอ้โหเมหลายขนาดเลยฮะนี่ เมหลายเมหลาย เอาวันเอาพี่น้องเอา ได้เรื่องได้บ่นี่ ได้เรื่องเลยพี่น้องได้เรื่องเลย เดี๋ยวพ่อคำเพชรฉันสิไปขันให้มันหนามมันออกจากแขนเนาะให้มันกัดให้มันเหี่ยวใส่ก่อน เด้อ ให้เหี่ยวใส่ซะก่อน โอ้ยพอห่างอัน แน่นๆจบเจือ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก้อยปลาพี่น้องก้อยปลาใส่หมูแดงนี่ก้อยปลาใส่หมูแดง ใส่ เข้ากันแล้วบัดนี้ ให้มันกัดก่อน ให้มันกัดแล้วให้มันเหี่ยวใส่ กัดเหี่ยวใส่เฮาจังคั่นเอาน้ำมันออกบัดนี้ ไป จังไปเบิ่งตอนปรุงอีกพี่น้อง เบิ่งตอนปรุง อันนี้คือซาวซื่อบ่ทันได้คั่นน้ำมัน เบิ่ง ห้องสิเอาคั่นเลยเนาะ คั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมันอันนั้นแหละล่ะ เบิ่งของเพชรสิคั่นน้ำมัน ปุลา มันก็สิแขนไปนะพี่น้อง คั่นเอาน้ำข้าวน้ำหยังมันแหละเนาะ ความหมายมัน ฮะ เอาละบัดนี้
พร้อม
ฮะพี่น้องมา หลังจากเฮาคั่นส้มแล้วเฮาก็มาก้อยแล้วบัดนี้ มันเข้ากันแล้วดิ บ่มีถุงเนาะ เดี๋ยวก่อนพี่น้อง เฮาคั่นส้มหมูแดงแล้วล่ะเนาะนี่เนาะ ซีมมันก่อน เข้าท่าแล้วเด้พี่น้อง ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาผักหอมลง ผักหอมก็เอาส่วนหนึ่งโลด ส่วนหนึ่งเลยลงหลายบ่เป็นหยังผักหอมเนาะ พริกผง บ่แม่นพริกผงแม่นบักพริก พริกดิบ นี่พี่น้องมันก็สิออกมาในลักษณะจังซี่ละ อันนี้คือก้อยปลา โอ้ย ก้อยปลาโขง ใส่ผักหอมโอตัวอะไรบ้าง นะ พร้อมเสิร์ฟแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง เสิร์ฟพร้อมกินแล้วบัดนี้เด้ แซ่บแล้วเด้หั่น แซ่บแล้ว พี่น้อง เอาต้มมาเอ้ย ต้มมา นะพี่น้อง ต้มส่วนหัวที่เฮาบ่ได้เอามาก้อยเนาะ เฮาก็มาต้ม อันนี้ก้อยพี่น้อง ก้อยปลาโขงพี่น้อง มา พร้อมกินแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ครับ มา แซ่บๆ นำพ่อคำเพชรเด้อครับผม แซ่บๆ นำพ่อคำเพชร ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยพี่น้อง ผัก อันนี้ก็มีส่วนของมะแข้งโขม โอ้ บ่แม่นมะแข้ง มะเขือพวงพี่น้องนะ มา มา ลุยลุยรวมกันพี่น้อง พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว ยังบ่ทันเบิดอยู่ ตักสิยังหลายอยู่เด้พี่น้อง กินส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ต้มก็อายทวนๆ เลยพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำพ่อคำเพชรครับผม มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจคือเก่าละพ่อคำเพชรเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ